เหมือนกัน <laughs> แม่ค้าขายของอยู่ เดี๋ยว เดี๋ยว มีถุงยางบ่ล่ะ ถุงยางอยู่ไส เอาถุงมาใส่ให้ยาย เอาถุงใส่ให้ยาย เอาเงินให้ค่า นี่ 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 เออ นั่นน่ะ ค่าพื้นที่ ขี่มอเตอร์ไซค์บ่อ่ะ
บ่ รถใหญ่
ที่ เอาไป ขายดีๆ นะ ผู้ขายก็ได้ <laughs> เอ้า มึงมาเซ็นหรือมึงมาซื้อเนี่ย ฮะ มึงมาซื้อหรือมึงมาเซ็นเนี่ย ไอ้เหนียเนี่ย พูดอะ อัดกินฟรี พี่อัดกินฟรีเนี่ย พี่อัดกินฟรี เอาไปราด เอาไปราด
อันไหนที่ผิดพลาดก่อน
เออ บ่ อันนั้นแหละ เอามาวางไว้ให้ยายกิน บ่ได้ยังราดเทีย <laughs> ยุ่งยาก กำลังยุ่งอยู่